เป็นครั้งแรกที่ใส่แตะพี่หมอขึ้นเขาวงพระจันทร์นะครับ แบบไม่ใส่ถุงเท้านะครับ มีทั้งเหงื่อมีทั้งก้อนหินนะครับ สภาพก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนลองดูนะครับ จะรอดไม่รอดนะครับ เกือบเสียนิ้วไปหลายนิ้วละเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเต็มๆเลยนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตั้งแต่ก่อนขึ้นเขาจนขึ้นเขากินข้าวจนทำอะไรทุกอย่างนะครับ แต่ละคนเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง เหนื่อยแค่ไหนโหดแค่ไหนเดี๋ยวลองดูกันนะครับ คลิปนี้ตัดต่อน้อยมาก
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อ้าว
สวัสดีครับ
ถ่ายกล้องหลังเลย
เห็นกล้องไหม
เขาถ่ายกล้องหลังไง
โอเค
รอบแรกไปไปศาลเจ้าก่อนไหม วนไปนี่เนาะใช่ครับรอบรอบที่สองลงบันไดอ๋อได้ครับได้เดี๋ยวพี่ๆจะได้รู้เส้นทาง
รอบต่อไปก็ไม่มา
รอบต่อไปมีบัดดี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาลงมาเล่นใหม่
มันไม่หลงหรอกขึ้นมาเลยเนินสามร้อยตั้งตั้งเป็นเดินใช่ไหม
ของอะไรอ่ะออนิจิอ่ะ
อยู่ไหนวะ
อันนี้ของหนูคือถุงที่มันเป็น
ค่อยๆเดินขึ้นไปพี่รอบแรกเรา
เหมือนที่น้องโหน่งดันก้นพี่ขึ้นเลยล่ะจำภาพได้เลย
ใช่ที่หมูดีขึ้นกระทิงได้ก็
เออคืนนี้
ป่าเยอะมาก
เราจะได้กินหน่อไม้ สิบสี่จุดห้าโลหินมันโหดกว่านี้ใส่ถุงเท้าไปไหน
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เดินระวัง
ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ไหวก็ให้ลงไปใส่ไป ลองดูก่อน มันต้องฝึกให้ได้นะฮะ
ถ้าไม่ไหวรอบที่สองเหนื่อย
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยค่ะไปแบบไม่เร่งจะไปสบายๆ
โดนหินตำขาหนึ่งครั้ง นิ้วเท้าหนึ่งครั้ง แล้วก็ อะไรขวดน่องก็ไม่รู้ แสบๆหนึ่งแผล เขาวงพระจันทร์เป็นไงฮะ เขาบอกว่า ขึ้น สองจุดห้า กิโลขึ้นลงห้าโลอ่ะ แต่ว่าเกณฑ์มันจะสูงหน่อยเกณฑ์ไม่รู้กี่พันเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับเขาบอกพอๆกับเขากระทิงเขากระทิงเราก็ไม่เคยไป เราก็เลยไม่รู้ว่ามันประมาณไหน ตอนนี้คนข้างหน้าหายไปหมดละ ข้างหลังก็ไม่มี ผมอยู่คนเดียวทุกคน ทำไงดี ดูเหงื่อผมดิ ค่อนข้าง ร้อนนะแต่ใส่เสื้อกล้ามมาก็ไม่ได้เดี๋ยวแมงกัดต้องเสื้อแขนยาว heart rate ผมประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอะคิดดูดิ บางคนบอกว่าผมฟิตถูกไหมไม่ฟิตนะเนี่ย heart rate เต้นสูงนี่ขนาดเดินนะเนี่ย ยังไม่ได้วิ่งเลย นะครับภารกิจลพบุรี เขาวงพระจันทร์มาครั้งแรก หรือว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ไม่รู้ สู้ๆไหม คุณลุงจะลากไปไหนครับเนี่ย
ข้างล่าง
โอ้โห ลากงี้ทุกวัน
ทุกวันครับ
สุดยอด ไม่เบานะเนี่ย วันละกี่รอบครับเนี่ย
รอบเดียวครับ
รอบเดียวพอ ห้าโล
ครับ
สุดยอดเลย คนบนเขาจะต่างกับคนบนพื้นนิดนึง เพราะว่าเดินชันตลอด การหายใจก็ค่อนข้างดีกว่า ชันกว่าเหนื่อยกว่า ทางลำบากกว่า ทักษะจะเพิ่มมากกว่าเพราะฉะนั้นเราไปวิ่งทางเรียบสบาย ถ้าเราโฟกัสทีละก้าวมันจะค่อนข้าง ไม่เครียด ถ้าเรามองยาวๆมันจะเครียด เดินดูทีละก้าวดีกว่า
มองตรงตีนใช่ไหม
ใช่มองตรงเท้า ค่อยๆไป เหมือนค่อยๆดูระวังเท้าไง
มันจะขึ้นดีเท่าไหร่ช่างมัน
มองไกลมันจะ ล้มง่าย
รู้สึกท้อนะ
มันเห็นอนาคตแล้วมันเครียดนะ
เครียดอยู่ด้วยช่วงนี้นอนไม่หลับ
นอนไม่ค่อยหลับเดินขึ้นเขาดีกว่า
หาทั้งบ้าน
ตอนนี้หนึ่งกิโลครึ่ง นะครับ ก็ ค่อนข้างร้อนเหงื่อเต็มหน้าเลยดู อากาศไม่ค่อยถ่ายเทแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว นะครับเพราะว่าเราวิ่งตอนเที่ยงไงมันก็เลยต้อง เซฟนิดนึงนะครับ ดูบรรยากาศ ขึ้นเขา ดูตรงนี้ ลงเขา
อันนี้ได้ feel เลยอันนี้ เนินสามร้อยเนี่ย เนินสามร้อยครับเนี่ย เขาวงพระจันทร์เนินสามร้อย ผมเคยมาเหมือนกับว่ามัน ตอนขึ้นไปที่แรกเอามันใกล้อยู่ว่าจะถึงแล้วเหรอที่ไหนได้เออไม่ใช่วะ เราจำผิด ตอนแรก
ใกล้แล้วใกล้ถึงสามร้อยแล้ว ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดของผมผมไม่เคยพูดเลยผมไม่เคยพูดเนินสามร้อยอ่ะ
โห
สามร้อยซึ่งยอดนี่แหละ
มีพลเลิศอะมีพลเลิศอะมือเดียวนี่มีพลเลิศอะ
เพลิดคืออะไรพี่
พลเลิศคือ
ไปเลี้ยวซ้ายขึ้นไปไหว้พระก่อนแล้วก็กลับมา
ตกลงไปไหนก่อน
ไปซ้ายก่อน
ถึงรออยู่นี่แหละ
เออถึงบอกไงแค่ผมไปไปนู่นเลยน่ะ
ไม่ เออ ถึงได้รออยู่นี่ ไม่รู้ว่าจะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ว่าไงอ่ะพี่หาย
ไม่ มันเลี้ยวซ้าย
อะไรเขาบอกให้ไป
เลี้ยวซ้าย
โอ้โห
ไม่ใช่
ขึ้น
ไม่ไม่เลี้ยวซ้ายขึ้นไปก่อน
เหรอ
อ๋อแล้ว
หากลับมาให้ลงทางนี้แล้วออกทางนู้นแล้วอ้อมขึ้นมาทางเข้าอะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันจะจบเป็นรูท ใช่
ให้ขึ้นไปข้างบนก่อน
ใช่ครับ
วันนี้เอาแค่นี้ดีกว่าครับ
โอ้แล้วลุงนี้ตามผู้หญิงไว้ก็ดี
เอาแค่นี้กลับดีกว่าสองโลพอ
อุ้ยกลับไม่ได้แล้วกลับไม่
สองเหรอ
เนี่ย
หนึ่งจุดสามเอง
ได้ไปไม่ถึงแล้ว
หนึ่งจุดสาม
สวมสวมหมวก
ใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้ก็วิ่งได้นะ
วิ่งได้ครับตรงนี้วิ่งได้
ไม่มีคำว่าปานี้
พี่เดี๋ยวเลยเลยจุดเนี่ยเนี่ยจุดชมวิวอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับพี่พี่ไก่เลยเลยก้อนหินก้อนนี้ไป มันจะขึ้นไปอยู่ ข้างก้อนหินนี้ไปมันจะขึ้นได้
โอ้โห
มันจะมองเห็นอย่างเงี้ยนี่เลย
อันนี้ชื่อหินชื่อหินว่าอะไรพี่หินอะไร
เนี่ยพี่พี่ไก่ เออซ้ายเนี่ย ที่จุดชมวิวนะครับจุดแรก
ตามไกด์ไปเลยครับ
นำไกด์ไปเลย นำไกด์ไปเลยครับไกด์รอข้างล่าง
สวยมาก
ทางซ้ายและขวาได้หมดทางนี้ได้ด้วย
โอ้โห
โว้ไกด์ผีไกด์ผี
โอ้โห
เทานะครับ
นี่มากับยอดมนุษย์นะเนี่ย
วู้ฮู
ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยกันแต่ละคน
้
ออกมา อะไร
นี่ฝั่งนี้ก็สวยนี่นี่
เอามาขึ้นไหนก็ขึ้นมาได้ถ่ายให้มาขึ้นมาเลยที่เบียดกันเลย พร้อมยัง
เราจับจับกิ่งไม้ไปข้างหลัง
อ่ะเริ่มกล้องแพน
คือ จะดูทางนี้ก่อนใช่ไหม
โอ้โห สวยมาก
ไปดูข้างหลังดีกว่า
วิวแบบว่า
พาโนรามาไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยเลย โอเคพี่
เอานะ
เดี๋ยวล่วงกันไม่รู้
อย่าอย่าอย่า
สองสาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นลงมา
ยังยังไม่เลิกตรงนั้นยังไม่เลิก
ใครถ่ายพี่ถ่ายเหรอ
มามามา
จะเอาจะเอาเหรอ
เนี่ยเนี่ยตรงร่องนี้เนาะจะเห็นสวย แต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้ไม่บังตรงอ่างน้ำนะมันเป็นรูปหัวใจนะดูดี เดี๋ยวขึ้นไปดูที่นู่นอ่ะ ย้อนหินย้อนหิน ลงไปนู่น ทางนี้เขาวิ่งกันแล้วเนี่ยทางนี้ วิ่งได้ นั่นน่ะพี่ไก่ไปแล้วไปพี่ไก่นำ จ๊อกจ๊อกจ๊อก จะวิ่งครับจ๊อกเอา
เปลี่ยนหน้าเลย
ขึ้นบนบนยอดเขารู้สึกมันลมเย็นนะเลย
ผมก็มั่วๆไป
แต่เกียร์สโลมา
ถามคนอื่นดีกว่า
โค้ชเนี่ยเหรอรอดมาทุกงานผมเห็นนะ ไม่ไหวไม่ไหวก็รอดมาทุกงาน หายไปแล้วโอ้แสงอะ แสงนู่นอยู่กับเขา
นะฮะหลัง
ที่อยู่ดี
แรงมาแล้วแต่ยัง ไม่ถึงเอ ถึงกลับใจ ถึงกับถึงกับฉัน
เดี๋ยวเขารอ แสงเขาเป็นไฟที่แคร์ครับ ที่แคร์พวก
ผู้ชายอบอุ่น
พวกเออแสงแสงอบอุ่นหนุ่มหนุ่มแสงอบอุ่นอะ แสงหนุ่มอบอุ่นเดี๋ยวเขาเขียนไว้ ในเฟซบุ๊กเขา หนุ่มอบอุ่น แสงหนุ่มอบอุ่น
ไม่ใช่
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอ่ะ เที่ยงสี่สิบ สองกิโล สองจุดหกกิโล หนึ่งชั่วโมงยี่สิบคิดดูดิ หนึ่งชั่วโมงอ่ะได้แค่สองโลเองอ่ะ โอ้โหชันมาก เจอผู้หญิงขึ้นเขามาสามคน ที่เหลือผู้ชายหมด น่าจะประมาณสิบคนได้แล้วเนาะผ่านเราไป
จำได้ยังเห็นท่อนไม้
ตอนนั้นไม่มีครับ
เป็นเป็นสองกิโลที่เหนื่อยไหมพี่เป็นไงบ้าง
นี่มัน
โอเคเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอ นั่งพักก่อนพี่นั่งพักก่อน
ครับโอ้ชันดีครับ
นอนได้ไหม
ได้เกณฑ์
ขอขอยืมท่าพี่ พี่
ถ้าแทงสนุก
พี่ตั้มหน่อย
ถ้าถ้าแทงสนุกนะ
สถานีเรดาร์ สถานีเรดาร์ ใช่
ตามจอดรอแล้วคันนี้ของแท้ โว้ เราขาดี
ตอนนี้ขาลายแล้วทุกคน ขาลายแล้วหญ้าบาด
เงินเท่าไหร่เจเขาสุด
ตอนเย็นตอนเย็นมีแจกขาแล้วมาอาบน้ำ
เขาสุดทั้ง ยาเจ้าชู้
โอ้โห เพียบเลยคนนี้
มีน้องผู้หญิงก็ใส่แบบ
ใส่ขาสั้นมาไม่ work นะบอกไว้ก่อน
สั้นสูงเลยสองนิ้ว
โอ้โห โอ้โห ดู
สามเดือน สงสารนะสงสาร
ดูบรรยากาศ
บอกพี่ไก่กลับมาแล้วเหรอ โอ้โหลกจริงเว้ย
นั่นไง
ท่วมหัวเลย
สวัสดีครับพี่
ตัวเตี้ยๆอยู่ด้วย
วันนี้มีคำสุภาษิตคำว่า
เนี่ยสามโลแล้วนี่
คันขามากๆ ไม่ได้แปลว่าอยากวิ่งนะ ก็คืออยากอาบน้ำ คันขา
เสียงเยี่ยวเยี่ยวอยู่นั่นไงพี่ฮอตอ่ะ
โอ้ตรงนี้สวย วิววิวข้างหน้า
เฮ้ยวิวก็น่าสวย
โอเคพร้อม
ทีนี้เขาคนไม่มาไม่ถึง
มีน้ำด้วย
บางคนเขาขึ้นบันไดเขาไม่มานี่ไง ขึ้นบันไดเขาอยู่แค่นั้น แล้วก็ลง มานั่งเข้าบันไดก่อน
บันไดพญานาค สถานีเรดาร์
นี่ห้าสิบขั้นตรงนี้ นี่ อะไรหรอ ลานหนึ่งนั่นในสารกลาง เอาพี่ที่ใหญ่
ห้องน้
อ๋อด้านหลัง
สแกนอะไรเขาถ่าย เป็นเท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาได้นะ
แน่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  มีแหวน
บอกให้แล้วมากัดกันไม่ได้
อยู่นี่ อยู่ คือเข้าใจแล้วเราว่า
เดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่หรอกมันจ้องอาหาร
มาอีกแล้ว เอาดูดูเดี๋ยว
รู้มาเดี๋ยวได้กินอาหาร
ให้อาหารมัน
พี่ใหญ่มาเร็ว
พี่ใหญ่
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวตกลงขึ้นมานี่เห็นพี่กรณ์บ้างไหมเนี่ย
ไม่เห็น
เอาแล้วโลกอะ
พี่กรณ์
ตอนนี้ขึ้นทางไหน
เห็นพี่กรณ์ไหม
ยังไม่ยังไม่เห็นเลย
แล้วแกขึ้นทางไหนก่อน
เขาขึ้นทางไหน
ขึ้นทางนั้นแหละทางฝ่ายอะแต่พี่ใหญ่พาพี่ยัง
นี่กลับไปแล้ว กลับไปแล้วเหรอ
ยัง
ไม่รู้
เห็นแต่ผู้หญิงสองคนสวนขึ้นสวนลง
เออ
เหรอ
ไม่เห็นผู้หญิงแค่สองคน
พาพี่ดอยขึ้นมาทางไอ้นี่เขาหลายรอบใช่ไหมดันเนินตรงนั้นเหรอ
ที่หักหนังเกาหลีมันที่เกา
ไม่รู้กล้องจริงกล้องหลอก
หนึ่งสอง สุขอื่นยิ่งกว่า
สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไปไม่กลับ
ความสงบ คืออะไร
หลับไม่ตื่น
หลอกกัน หลอกกันเล่นหรือเปล่า จะตาย ถ้าเป็นใครจบเลย
หนูดีไม่ไหวเหรอ เอาแล้วอีกสองคนทิ้งไว้ไหนอ่ะ มีมีน้องผู้หญิงใส่กางเกงสั้นเหมือนพี่เนี่ย
ขาเป็น
ตอน
ขาเป็นนี่หมดเลยเส้นหมดเลย
วันวันไปซ้อมอ่ะโอ้โหสงสารน้อง
อ๋อนี่แอดมินเหรอคะ อ๋อ
น้องๆในกลุ่มไป
นี่ผมออกบางบัวทองมาเลยเนี่ยถนนหมายเลขเก้านี่ไม่ไม่ไม่เลยไปแล้วผมจอดแค่บางใหญ่
เนี่ยเขากระโจมบ้าง จะสลับกันไปเรื่อยๆครับ
ท่าน โอเคพี่ไปกิโล มา ดูความโหดหน่อยสิ
สิบแปดครับ
สิบแปดกิโลวิ่งมาห้าชั่วโมง
ครับ
สองพันแคล
พี่ติ๊บอยู่
แล้วนี่ตกลงจะเอากี่ยอด
ฮะ
เอาห้าหรือพอแล้ว
พอแล้วครับเอาสี่พอแล้วครับ
ดุกดิกหน่อยบ๊ายบาย โอเค
โหน่งไว้ว่าที่จะพาไปตรงไม้เอ็นนั้นป่ะ
ใช่ผมมัวขับรถไปหาบ้านลงมาว่ามันไปได้ไหม ไปเขาบอก
พี่เอาพี่หนูดีไปด้วยนะผมจะได้ลงไปก่อนนะ
งานบางแสนก็มี
อยากได้สักผืนหนึ่งเอาไว้แบบเหงื่อมันเหงื่อมันเข้าตาแล้วมันแสบ
แต่ผ้าบัฟ
ม้วนม้วนหัวม้วนหางแล้วกิ้งลงไปเลยดีไหม
ต้องถอยหลังลงแบบนี้
โอ้ย
นะฮะ
ยังไม่ทันเท่าไหร่ร้อง โอ้ยอายโอ้ยอาย
หลังถ้ายังไม่ได้ดี โอเคหนึ่งสองสาม นี่แหละครับที่เราทำกันมาทั้งหมดก็เพราะที่นี่แหละ นะครับ โทรศัพท์จะปลิวเนี่ยลมแรงขนาดนี้ดูดิ
เย็นมากเลย
ทุกคนชอบหมดยกเว้นผม มันก็เฉยๆนะเขาก็คือเขานะ ดู ก็ มันก็ธรรมชาติอะเนาะ สดชื่นสดชื่นน่าจะกินสปอนเซอร์นะผมว่าที่เรามาทำอะไรเนี่ยอยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฉันมาทำอะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้เห็นเห็นอ่างน้ำด้วยอ่ะ ไป ไปต่อไม่รอแล้วนะ ดู โอ้โห ดู ไม่รู้เขากินอะไรกันมาเขาแข็งแรงเหลือเกินอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับประมาณนี้ตรงนี้ มีแต่คนชอบวิวนะครับถามว่า ผมชอบไหมผมอะ แสบขาไปหมดแล้วเพราะว่าผมมาใส่ขาสั้นมา เป็นไงฮะ เราอะพลาดเองสองก็คือถุงเท้าไม่ใส่พอไม่ใส่ใส่แตะวิ่งเหงื่อออกและลื่น โทษใครไม่ได้โทษตัวเองสามไม้โพไม่เอามาก็เลยต้องหาไม้ไผ่แถวนี้ นะครับดาวฮิวลงเร็วมากเบรกไม่อยู่ เนี่ยแหละครับชีวิต เสน่ห์ของมันก็คือตรงนี้แหละ วิวหลักล้าน ค่าใช้จ่ายหลักร้อย นะครับมาตั้งแคมป์กันคนละสี่ร้อยบาทแล้วก็ ตรงลพบุรีแล้วก็ มาจองร้านตั้งแคมป์ไว้แล้วก็มาทำอะไรกินกันแล้วก็มาเดินเขา บ้านล้าง
ศาลศาลเจ้าล้างนะพี่นั่นใหญ่พี่พี่นั่นอยู่ไหนอ่ะพี่จิ๊บอ่ะถ่ายรูปอยู่นั่นนะ
ไอพี่รู้ได้ไงว่าเป็นศาลเจ้าล้าง
ก็พี่แหวงบอก
อ๋อเหรอแสดงว่ากลางคืนน่ากลัวตรงนี้ดิ
ใช่สิ
อุ้ยแต่ตรงนี้หนามเยอะนะข้างล่างเนี่ยหนามเต็มเลย
ถูก
เหมือนต้นที่มันไล่งูใช่ไหมต้นเนี่ยนี่เหรอศาลเจ้าล้าง
ใช่
โอ้โห
มันไม่ใช่ศาลเจ้าอะไรพี่แหวงผมเป็น อะไรศาลมีรูปคนแก่อะไร
อ๋อ
น่ากลัวเชียว
มีเรื่องเล่า พี่ออฟบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันเดี๋ยวลองดูดิเป็นยังไง
ดูบรรยากาศดิ
อันนี้คือกลางนี่คือแบบประมาณกี่โมงอะ เย็นๆหน่อยนะครับถ้ากลางคืนจะขนาดไหนทุกคนดู น่ากลัวไหมอ่างน้ำดู โอ้โห ดู โอ้โหตาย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 
อื
ใครจะกล้าเข้าไปถ่ายวะเนี่ย
มภาษาจีนด้วยนี่ อ่ามาทางไหนต่อ อู้น่ากลัวเลย ก็มันบังคับเลี้ยวอะไรเนี่ย
โอ้ อ๋อเป็นศาลเจ้าจริงๆเนี่ยมีมี
มันมีป้ายเนาะ
จุดสูงสุด นะครับของการชมวิวหรือเปล่า ตรงศาลล้างตรงนี้แหละเห็นองค์พระอยู่ข้างหลังไหมองค์พระ
บนเขาคนก็เลยไม่มา
นู่นเราขึ้นไปเมื่อกี้นู่น
ลื้อเดินกระไดขึ้นไปเลยนะลื้อเห็นไหมทางขึ้นเลย
ไกลเลย เฮ้ยมุมนี้สวยพี่มุด
แล้วขาลงลื้อก็เอาผ้าผ้าลูดตามเข้ามาไอ้ที่เขาทำให้
ข้างล่างคือวัดเดียวกันปะ
ใช่ใช่ใช่
วัดวัดวัดนั่นแหละครับอ้อมไปขึ้นทางเข้าอ่ะแล้วเดินย้อนเข้ามา
บังไดจริงๆ
ของอะไรยากเก็บยังไงล่ะเนี่ย โอ้ แล้วพอ
มัวแต่ถ่ายวิดีโอกันอยู่นั่นแหละ
มันกี่ยอดมันก็หลายเนินเหมือนกันเนาะ
ตังเหมือนพี่โหน่งเลย
ปกติมีงานเขาขึ้นลงบันไดเขาไม่ลงทางเอวเลย
ก็เรามาวิ่งเหว
ถ่ายไม่ได้
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ เขาวงพระจันทร์นะครับจังหวัดลพบุรี เรามาตั้งแคมป์กันนะครับจะมาวิ่งกันแล้วก็ ขับรถมาจากกรุงเทพนะครับคันๆนิดนึงอยู่ในป่ายุงเยอะก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกว่าจะถึงที่นี่นะครับออกประมาณตีห้าครึ่งถึงที่นี่ประมาณแปดโมงครึ่งนี่คือบรรยากาศ ทางไปห้องน้ำ
ผมกำลัง ดูอยู่ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ลุง
เนี่ย
อุปกรณ์พร้อมเลยอ่ะ
เวลาไปวิ่งอะ
พร้อมแล้ว โอ้ย อย่างนี้แจ๋
แล้วไงเรารู้สึกว่า ไม่หนุกอ่ะ เราไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใช่ไหม
ผมก็ลืมบอก
ดูที่ความตั้งใจของแกตั้งแต่ไป ตั้งแต่ไป
ปีใหม่ เอามาให้ถือผมถือผมก็ถือไว้
ลงไปยืนเลย
เมนูสุขภาพ
เรียบแลพอนะ
หนึ่งสองสาม
เก็บยังวะ
มันก็พอดีเอ้ามันก็พอดีเอ้าอันนี้มันทำไมไม่พอดีวะ
อันก็พอดี ใส่ผิดใส่ผิด
งงกับมัน
ใส่ผิดด้านหรือเปล่า
ทางไหมใส่ผิดด้าน
อืม
เออเหรอ
ไหม
เออว่ะ
ลองดู
มันมีด้าน
อ๋อ
ยาวด้านนี้ไง
ใช่ใช่ใช่ใส่ผิดด้าน
พี่ทัศน์ไหนๆก็นั่นละอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ
ขยับมา
ต้องยกตรงขา
เอ้ยตรงก็ได้พี่ไม่ต้องก็ได้
ตอนนี้เดี๋ยวมันทำ
อร่อยแบบนี้
จะไซส์
ไม่เดี๋ยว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 
ไซส์ใหญ่กว่านี้
อร่อยเลยอร่อยเลย
เดี๋ยวทริปต่อต่อไปเดี๋ยวค่อยซื้อ
ห้ามกิน
อันนี้ไหม
จะเอาของกินขึ้นหลังรถไว้ให้แม่หน่อยจัดการก่อนพี่เขาอยู่ เดี๋ยวกลับมาไม่หมดแล้วพี่ซัดทั้งหมดละ เก็บให้แล้วร้อยแล้วนะครับเอาแสงมากินข้าวได้เลยนะ ไข่เจียวเสร็จแล้วมา
มันลื่นมันลื่น
มา
ไม่